มาแล้วครับพี่น้องเอ้ย รุ่นจิ๋วครับนี่ อืม เห็ดปวกได้นี่ครับไม่เป็นหยังได้นี่
ลูบแฮงก็บ่ได้มันสิปัก
ตัวแห้งก็บ่ได้มันจะปักมือครับ
งูยังไงรถแม่
เอาเลยครับเห็ดปัวครับนี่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 
สามดอก อุ้ย
กำลังโผล่ นี่ครับนี่ เตะบังก็ซื้อว่ามันสิมีบ่ <laughs> มันซื้อเห็ด อืมงามเลยนี่ เฮ้ย
สี่สี่
เตะขึ้นเมืองพอเห็ดโอ้ย
สามสี่
ปาดสิได้
ก็เมื่ออันอันเกิดก่อนเนาะโยมันลงนะ ก็ต้องไปหาไกลดอกมันเกิดอยู่หน้าพี่
อืม
หลังเฮือนเอียนน่ะนะ อันอี ไม่กับคนมัน
ครับเดี๋ยวจัดการก่อน
นั่นทำให้ อีเอา มันยังบ่เกิดเฮ็ดอีก
ยังบ่ทันได้โผล่เนาะ
แม่ แต่ว่ามัน
ใบไม้ปกมันซื้อได้นี่จังว่าเห็นก็ได้
แม่นแม่น
ไปใส่ละตะกล้อง
แท้นี้มัน แท้นี้มันสิเกิดมันมีอีโฟด้วยนี่
โอ้คันอยู่ในป่านี่ออกบ่ได้หมู่น้อยกันได้ปีไอ้นี่
อืม
แม่น
เนี่ยอยู่ในป่านี่
พมูลเอาอยู่สวนให้น่ะดอกบานนี่แม่น
คันป่านี่เข้ามาข้างในนี่
อันแล้วขมุน
เขาบ่ได้ออกเนี่ยบ่ได้น้อยกันเด้หมู่
บ่ถ้าไม่ได้ออกนะ สุดยอดได้นี่อยู่นี่ถ้าไม่ได้ออกนะ ยกเชือกได้นี่ ถ้าไม่ได้
จิ๋วครับ
กำลัง เออกินกำลังที่เสียบกัน หาคนเจอ อืม ท่านกินเด็กไปที่เสียเอง กินที่หาดอก หาดอกงามๆกันไม่หาม ดอกมันกำลังงามละ งามงามงาม ที่เสียเลย โอ้ย งามงามเด้อ โอ้ยขุดบดอีกแม่เลยเสียโอ้ หาดอกแบบไหน ดอกมันกำลังกูรูนะครับ งะๆสักน้อยน่ะ
อืม
ไม่ได้กินดอกข้าวแต่เสื้อสีเลย ทำอีวีอ่ะพี่ อัน นั่นน่ะ เพิ่นอันเพิ่นซื้อมานะเพิ่นเอาใส่พระขาวเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง เพิ่นลงนะ
<laughs>
บ่ได้ไปซื้อมากับยายวันโอ้ยหานี่เลย แม่มาแต่ใช้ยายหนึ่ง
ตัวหมูดิ
เก็บน้ำมันนี่ล่ะเพิ่นว่า สองร้อยกับยายวันโอ้ย วันบอนนั่นบ้านเช่าหน้าเอา ได้วันบ้านเช่ามันออกเกี่ยวก้อนอันอัน แล้วไปเอาอยู่อัน
ครับพี่น้องโอ้ปวก เห็ดปวก กดให้มันเหล็กตัวเหล็กมันตี
อืม โอเค เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา
อืม กำลังขึ้นเลย
ถ้าเขาไปสาวสมัยนี่
โอ้
คุณสิมา มันคือช่วยกันเอาเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> ง่ายขึ้นมาเลยดิน นี่นะพี่ นี่นี่
บ่ทันเลยโอ้ยโอ้ยเด้
เห็ดปลวกก็เห็ดปลวก
รับแล้วบ่
ตื่นตื่นตื่น
ตื่นตื่นตื่น
มีเรื่องแล้วตื่น ขึ้นมาอีหละคนขึ้นมาก่อน
งัดขึ้นมา หัวนี่น้อยนะ มันลูกกระสุน น่าได้
เนี่ย
โอ้ยพี่แม่นเบิดเลย พี่ นี่ น่าจะมันกุยขึ้นมาเลย หัวกักสากเลยอุ้ย ขากว่ะ จิ้วๆเลย นี่ก็แน่นี่ ขึ้นมาเลยดินมันขึ้นเลย อือ ที่ทางมาเลยเห็นบ่ กักสาก ถ้ามันขึ้นมาใหญ่ๆก็สิงามเนาะ
โอ้ยบัว เอาไว้
ว่า ไปไหวบ่ได้